สวัสดีครับผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำคอหมูย่างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผู้ชายเข้าครัวด้วยนะครับ เริ่มต้นด้วยนะฮะโขกพริกไทยดำนะครับ โขกโขก พอหยาบๆนะครับ เราจะโขลกพริกไทยดำนะครับ ตามด้วยนะฮะเม็ดผักชีนะครับเพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็จะโขลกพอหยาบๆนะฮะ ใครมีก็ใส่ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรครับใส่ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเพราะว่ามีรากผักชีก็ใส่ไปได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำคอหมูที่เราเตรียมไว้มาฮะ ใส่เครื่องปรุงเอ่อเครื่องโขลกลงไปนะครับ เสร็จแล้วใช้น้ำตาลปี๊บนะฮะ ปริมาณก็ประมาณกะเอานะครับหมูนี่ประมาณหนึ่งโลนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บประมาณ สองช้อนโต๊ะนะฮะ แล้วก็คอหมูย่างเนี่ยเพิ่มความหอมด้วยซอสฝาเขียวนะครับเราจะใส่ หมูหนึ่งกิโลนะครับเราจะใส่ซอสฝาเขียว ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วเราจะตามด้วยนะฮะ ชูรสนิดนึงนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ตามด้วยรสดีนะครับรสดีรสหมูนะครับ ประมาณสองช้อนชานะครับ เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องเยอะนะ ตามด้วย ซอสหอยนางรมนะครับ น้ำมันหอยนั่นแหละฮะ ผมจะใส่น้ำมันงาไปนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ขยำขยำนะครับ ให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ เพื่อจะให้ส่วนผสมนั้นซึมเข้าในตัวเนื้อหมูนะครับแล้วก็ขยำไปสัก พักหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราจะแรปด้วย ด้วยซีลด้วยพลาสติกนะครับทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก่อนที่จะนำไปย่างนะฮะ ในระหว่างที่เรารอหมูนะครับหมักไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาทำน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มคอหมูย่างนะครับ ใช้น้ำเชื่อมนะฮะ น้ำเชื่อมแล้วก็น้ำมะขามเปียกนะครับ ใส่พริกขี้หนูป่นนะครับ เติมเกลือเติมน้ำปลานะครับชิมรสชาติดูออกเปรี้ยวหวานนิดนึงนะครับน้ำจิ้มคอหมูย่างนะครับ เสร็จแล้วเราจะนำหมูที่หมักไว้มาย่างนะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับไฟอย่าแรงนะฮะไฟอ่อนๆนะฮะ เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนนะครับ ค่อยๆย่างไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราใช้ไฟแรงไปมันมันจะไหม้ก่อนนะครับเพราะว่า หมูเขาจะมีความมันนะครับ
ต้องย่างด้วยไฟอ่อนๆนะครับอย่าไฟแรงนะฮะไฟแรงจะไหม้ก่อนนะครับ